Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยามเช้าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หลังท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ เช้านี้มืดตื้อเลยนะครับ ความเย็นไม่ได้มีเลยนะครับ มีลมอ่อนๆมาบ้างนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ เช้านี้นะครับ เราก็ร่วมกันนิมนต์พระใส่บาตรบริเวณเดิมนะครับ ย่านนนทบุรีนะครับ มีพี่ นิดนะครับ พี่ ฟ้าใสนะครับ น้องโชกุนนะครับ ลุงสมพงษ์มีพี่นีน่าด้วยนะครับเนี่ยก็มีพี่สานะครับ ส่วนวันนี้พี่นิดน่าจะเหนื่อยนะครับ ไม่ได้ลงมานะครับ ก็ขอให้พี่นิดแข็งแรงแข็งแรงนะครับ คิดถึงนะครับพี่นิดครับนะฮะวันนี้พี่นีน่ามาใส่บาตรด้วยนะครับอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระกันครับเชิญครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลั
ครับ
งขอมีความสุข
สาธุ ต่อ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ครับ
อภิวาทะสีลิสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อืมครับ นะครับ ก็ ออกอีกอันนี้นะโอเคเยี่ยม ติดไมค์ที่เสื้อ
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
มาเชิญเลยครับ ครับ
อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุฑฒา ปจายโนจัตตารโอธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลั
สาธุครับ
ง
ขอบคุณครับ ครับ หลวงพี่ครับนิมนต์ด้วยครับอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ ขออนุญาตครับ ครับ ครับ ครับ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ
สุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
ครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ สาธุ
สุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายมีความสุขตลอดกาลเทิน พี่นิดไม่ได้ลงมาสงสัยพี่นิดจะเหนื่อยนะครับ ให้พี่นิดแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่นิดสู้ๆนะฮะ อยู่เป็นเพื่อนใจกันไปนะครับ โอเคครับ ขอตัวไปทำงานแล้วกันนะครับ วันนี้มีซ้อมยิงปืนด้วยนะครับ เดี๋ยวพานักกีฬามาฝึกซ้อมซ้อมแห้งครับนะครับ โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอตัวไปทำงานแล้วครับ